โอเค สวัสดีครับพี่ลูกหม
สวัสดีครีับ
อ่าวันนี้ลูกหมีจะพาไปเที่ยวเหรอครับ
ครับ
พาไปเที่ยววัดหลวงพ่อกลวยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่า มันมีที่ที่ที่ไหว้พระเยอะแยะใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อ แล้วก็มีอะไรด้วยนะลูกหมีเขย่าเซียมซีใช่ไหมเมื่อกี้ที่เราไปอ่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่าลูกหมีไป
ตอนนี้เราขยับแล้วครับ
เขย่าแล้วเหรอ
ใช่
เขย่า ถ้าไปเขย่าอีกได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับเขาให้ขยับแค่นี้
อ๋อ ตรงนี้ก็มี ตรงนี้ก็มี เดี๋ยวเขาเขย่าเสร็จเราขึ้นไปไหม
ฮะ
เดี๋ยวเราไปเขย่าตรงนี้ไหม
โอเคครับ
ไป ครับ เมื่อกี้เราไม่ได้
ขยับเยอะๆเลยนะครับ
ใช่ ตรงนี้เราไม่ได้เขย่าไปขึ้นไปได้ละเขาเขาเสร็จแล้วไป
โอเค
พากันไปเขย่า
ไปครับ
เซียมซีเนาะ ลูกหมีเขย่าเองได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ก็ลองก่อนไง ถ้าไม่ได้เดี๋ยวยายนงก็เขย่าให้ไปขึ้นไปเลย ขึ้นไปเลยครับ ถอดทองถอดรองเท้าด้วยครับ
เชิญเลยครับ
ครับ
ขึ้นไปเลยครับ
ไม่ไม่เราก็เอาตั้งไว้แล้วเราก็ไปเขย่ากันสองคนอ่ะอุ้ยเดินดีๆลูกอ่ะอ่ะยายจะตั้งตั้งกล้องไว้นี่นะไป ลูกถอดรองเท้าก่อนลูกครับ เอารองเท้ามาก่อนครับ อ่ายายนงตั้งโอ้ยเอียงไปหน่อยเนาะอ่ะไปเราไปเขย่าตรงโน้น
ขยับตรงที่เอารองเท้าวางตรงนี้ก่อน
เออตรงนี้คนไม่เยอะอ่ะแล้วได้เลยได้เลย อ่ะลูกมาขายเอาเอาเตรียมตีออกมาเอาเตรียมตัวสาธุก่อนสาธุก่อน
สาวแล้ว
สาธุอ่าลุงหมีจะเขย่าเซียมซีครับ
เขาจะขยับโอัเคครับ
คร บ อ่า ขอให้ลูกหมีได้โชคได้ลาภ
เขาก็อยู่ได้ช่วงเวลา
ครับอ่ะไปอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเราเขย่าลูกลูกหมีลองก่อนก็ได้
ไม่เอาเขาก็ยังไม่เป็น
อ่า โอเคค่ะอ่ะเขย่า ลูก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 ยำอย่างนี้แบบอย่างนี้ไงให้มันออกออกนะให้ให้ออกหน่อยอย่างเงี้ย
จะออกแล้ว
เออนี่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 
เอ๊ะ
เลข เลขหนึ่งกับเลขสามคือ สิบสาม
เอ๊ะ
<laughs> สิบสามเอาน้องลูกหมีทำเหมือนยายนงทำเมื่อกี้อะทำทำได้โอ้ยลูกอย่าเอาเอาขาไปตรงนู้นไม่ดีครับ ลูกไม่ดีครับ เออ น้องลูกหมีทำอย่างนี้ไง แล้วก็เอียงเอียงหน่อยเอียงเอียงหน่อยอย่างเงี้ยอะ ได้เลขสิบสาม หรือว่าร้อยสามสิบสามเนี่ยมันมีสามแล้วก็หนึ่งสาม ค่ะน้องลูกหมีอยากเขย่าเขย่าเซียมซี อือฮะเมื่อกี้เมื่อกี้ตรงนู้นก็มีที่หนึ่งเนาะลูกน้องลูกหมีเนาะ
ใช่ครับ
เพราะว่าตรงนั้นคนเยอะเนาะ
ใช่ครับตอนนี้คนไม่เยอะแล้วครับ
เนาะตรงนี้คนไม่เยอะดี
ใช่ครับ
น้องลูกหมีน้องลูกหมียายจะสอน นี่ไงนี่ไงนี่ไงโอ้
โอ้ยได้เล็กละ เลิกเลย
ได้เลขหนึ่งด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้ยน้องลูกหมีได้เลขหนึ่งด้วยเก่งมากเก่งมาก
นี่ ไม่มี มีหนึ่งสองมีหนึ่งสองอันเลยอ่ะ
มีหนึ่งสองอันเลยเนาะโอ้โห
ใช่ครับนี่ครับแล้วก็นี่
นี่น้อง น้องลูกหมีโชคดีนะเนี่ยได้เลขหนึ่งอะครับจริงๆโชคดีจริงๆครับ
ครับ มาเอาอีก
เอาอีกเหรอครับ
ใช่ครับ
อ๋อ อ่ะงั้นน้องลูกหมีลองทำคนเดียวสิครับ น้องลูกหมีเออเอียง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 หน่อยเอียงหน่อย เอียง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  เออ
เล็กละ
นี่อะครับนี่ละครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับ ยี่สิบสี่ครับเออเก่ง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 ครับ
อ้า แล้วอันที่น้องหมีได้หายไปไหนอ่ะ
ก็นี่ไงครับเนี่ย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 อันนี้ไงเลขหนึ่งเนี่ยเลขหนึ่งนี่เลขแรกเลยเลขหนึ่งไงไงเป็นที่หนึ่งเลยอะลูกหมีดีจังเลยอะเออ
เย้
เก่ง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 
มา
นะ เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วครับ วันนี้น้องลูกหมีอยากเขย่าเซียมซีเจ้าอยู่วัดอยู่วัดหลวงพ่อกวยนะเจ้าที่จังหวัดชัยนาทเจ้า โอ้
เอ้ยได้แล้ว
จังหวัดชัยนาทเจ้า
ห้า
ฮ่าฮ่าโอเคครับเก่งครับเก่งครับ ลุงหนึ่งเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อกวย
เจ็ด
ก็เลยแบบ มา มาตลอดนะเจ้าแกมาตลอดมาที่วัดนี้วัดหลวงพ่อกวยเนี่ย แล้วก็ พอดีลุงหนึ่งขวดเอาทรายมา พอจะปลูกบ้านไงจะเอาทราย เอาทรายมามาอย่างอย่างโมโหมา มาปลุกเสกหรือมาอย่างก็โมโหแล้วก็จะเอาไปเอาไป
อ้า เอ้ยเอาออกไม่ได้
เอาไปใส่ตอนตอนวางเสาเข็มมาเจ้า ไปใส่ตอนวางเสาเข็ม อ่า
สิบ
ห้า สองสิบสอง พอดีมาแอลหาพอดีมาแอลหาป่อไอ้หยังที่กำแพงเพชรเจ้า มาแอลบ้านป่อ มาแอลแอลบ้านลุงหนึ่งอะที่กำแพงเพชรแล้วก็เลย มาไหว้หลวงพ่อกลวยเจ้า อ่ะลูกทำเองหน่อยอ่ะลูกต้องเอียงเอียงไปเอียงไปข้างหน้าหน่อยสิครับ เอียงไปข้างหน้าจะได้ออกไง ลูกห้ามตั้งลูกต้องเอียงอย่างนี้เอียงอย่างนี้เอียงอย่างนี้ถึงจะออกไงเอียงอย่างนี้ครับอ่า โอ้ อันนี้ก็เอียงเกินอันนี้ไม่ได้แล้วลูกพอละเพราะว่าเพราะว่าถ้าถ้าถ้าเทลงหมดอย่างนี้ไม่ได้แล้วครับเขาเขาบอกว่ามันไม่ศักดิ์สิทธิ์แล้วนะถ้าถ้าเราเทหมดอย่างเงี้ยมันเราก็ได้ตั้งหลายอันแล้วครับอ่ะ เนาะ
แก่
เออแล้วน้องน้องลูกหมีก็เก่งแล้วครับได้หลายอันด้วยครับมีแต่โชคทั้งนั้นเลยครับน้องลูกหมีครับ
เย้
เย้โอเคครับน้องลูกหมี ไหว้พระด้วยพระสวยมากเลยไหว้พระก่อน
ฟ้าสีทอง
พระสีทองด้วยเนาะสวยมากเลยครับครูครับสามครั้งสิลูกสามครั้งกลับกลับพระสามครั้งอ่า อ่าครับอ่ะกลับพระกลับพระก่อนเนาะ
ครับ
ไอ้ที่ใส่หมวก
มีน้องเมย์น้องเมย์ไปนอนตรงนู้นก่อนนะครับ
ไหนลูก
ตรงนี้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวกล้องกล้องยายนะ อ่า
ครับ โอเคครับ
โอเคครับ
แล้วก็เรียกแฟน
เดี๋ยวเดี๋ยวยายจะมาถ่ายเนี่ยนะเจ้าตีมา ตีมาไอ้เซียมซีตะเกียบ
ไอ เพื่อ
งามงาม
เพื่อ เพื่อ
เทวาลัยวะ อ้าวไปลูกหมีลูกหมีน้องน้องลูกหมีจะไปตรงไหนอีกครับ
ไป
ไปตรงนั้นไงตรงนั้นไงตรงนั้นที่มีธงอ่ะตรงนั้นน่ะที่เราไปเมื่อกี้ที่มีรังนกอ่ะไป ไปที่มีรังนกอ่ะครับ
โอเคครับตรงนั้นเลยครับ
ครับผม ไปที่มีรังนกดีกว่าเนาะ น้องลูกหมีได้เลขอะไรนะเมื่อกี้เลขหนึ่ง
หนึ่งแล้วก็สองแล้วก็สิบ
โอ้ยดีมากเลยอ่ะ ดีทุกเลขเลยอ่ะ แต่ไปลูกหมีเดินไปก่อนสิครับน้องลูกหมีเดินไปก่อนสิครับ น้องลูกหมีเป็นไกด์ ลูกหมี ไปละไปละเจ้า หายอะละหลานลุงหนึ่งนะเจ้า หลานลุงหนึ่ง เจ้าอ้วน ลูกหมูหมี
นี่ครับ
นี่เหรอครับ อ๋อมีตรงนี้อีกที่หนึ่งเหรอครับ
ใช่ครับ
ที่
ว่าที่ที่เขาเจอเนี่ยครับ
โอ้
เป็นลูกปั้นครับ
ลูกปั้นครับ
ลูกปั้นครับ
สวยครับ
ปั้นลงมาคอครับ
ครับสวยครับรังนกอยู่ไหนนะ
ใกล้ๆเลยครับ
รังนกอยู่ไหนครับรังนกอะครับ เมื่อกี้รังนกอยู่ไหนนะ
ไม่ได้ไงครับ
อ๋ออยู่ตรงนี้เหรอ
ใช่ครับ
เออน้องลูกหมีตาดีมากเลยมาเห็นรังนกด้วยจ้ะนี่
เราได้หนึ่งแล้วก็สองแล้วก็สิบ
โอ้ยน้องลูกหมี น้องลูกหมี แล้วนกจะมีไหมเนี่ย
ไป
เดี๋ยว จะเสียงดังเนี่ยมีนกเดี๋ยวนกบินหนี นี่
มาเด้
อ๋อยายเหรออ่ะน้องลูกหมีน้องลูกหมี น้องลูกหมีมา bye bye ก่อน
บ๊ายบาย ครับ
bye bye ครับสวัสดีครับก่อนเร็ว
สวัสดีครับ
อ๋อ